はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตตัว quest หอคอยลอยฟ้า Leciel กันนะครับหรือก็คือตัว quest Leciel Exploration ซึ่งอันนี้ก็ไม่ทำคลิปอ่า quest นี้เนี่ยมากันสักพักใหญ่ๆกันเลยนะครับตั้งแต่ปีก่อนกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการอัปเดตมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการปรับเพิ่ม limit level ของ monster ไปตามแต่ละ patch เอ่ยมีบอสตัวใหม่กับ buff ใหม่เข้ามาซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะยิบย่อยก็เลยไม่ได้มีการทำคลิปไปนะครับแต่ว่าในครั้งนี้มันมีของใหม่ที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาก็เลยจะมาอัปเดตข้อมูลกันหน่อยนะครับอ่ะเราก็มาที่ตรง Quest Counter
やあ。
แล้วก็เลือกหัวข้อที่สามจะเป็นหัวข้อ Leciel นะครับซึ่งสำหรับตัว quest ในตอนนี้จะต้องการแต้ม Battle Power นะครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะจากแผ่นแรกที่ต้องการประมาณสัก สามพันหกร้อย ขึ้นเป็น สามพันเจ็ดร้อย และตอนนี้ก็เป็น สามพันแปดร้อย กันแล้วนะครับและเราก็ได้เจอกับ monster ที่จะเป็นเลเวลแปดสิบห้า แล้วก็บอสบางตัวเนี่ยเลเวลจะขึ้นไปถึง แปดสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับรายละเอียดการผ่าน quest อะไรเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ drop กันบ้างสำหรับของ drop ในตอนนี้ก็จะมีการ drop อาวุธสิบดาวกันแล้วนะครับมันจะเป็นสิบดาวซีรีส์โคโลโบหรือก็คือซีรีส์ X Over ก็ได้มีการทำคลิปไปแล้วก็สามารถไปดูรายละเอียดกันได้นะครับจะมีตัวชุดเกราะเก้าดาวเอยแล้วก็มี camo พรางอาวุธนะครับมันจะเป็น camo พรางอาวุธของบอสตัวใหม่ๆที่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถหาใช้งานกันได้แล้วก็มีโกลเมนต์ขั้นที่สองกันด้วยนะครับคือใน patch ตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่โกลเมนต์ขั้นแรกใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นโกลเมนต์ขั้นที่สองที่เราสามารถใช้ในการแลกตัวอาวุธสิบดาวได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่น ที เอ Custom Mic Disc ก็คือแผ่นที่เราสามารถใช้ในการ craft พวก พี เอ ไม่ก็เทคนิค skill เวทของเรากันได้นะครับอันนี้จะเป็นข้อดอกคร่าวๆแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีตัวหลอด แอล ซี ที่มันจะเป็นทั้งแบบเก่าแล้วก็ของใหม่ปนๆกันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตัว buff สำหรับตัว buff ในด่านนะครับถ้าหากเทียบจากแผ่นแรกแล้วเนี่ยมันก็มีการเพิ่มเติมกันเข้ามาเหมือนกันนะอย่างเช่นการใช้งาน พี เอ กับเทคที่แรงขึ้นแล้วก็ของใหม่ของ patch นี้ก็จะเป็นอย่างเช่นการกดใช้งาน Photon Blast อ่ะในครั้งนี้เนี่ยมันจะมี patch อัปเดตที่มันจะเน้นไปที่เรื่องของการใช้งาน Photon Blast ในบางวันนะครับบางวันเนี่ยจะมี buff การใช้งาน Photon Blast ที่ดีมากขึ้นแบบบางครั้งเนี่ยสามารถกดได้ถึงสองครั้งกันเลยนะครับ Photon Blast ปกติแล้วเราจะกดแค่ครั้งเดียวใช่ไหมแต่นี่ก็คือสามารถกดได้ถึงสองครั้งมี buff ที่เป็นการเพิ่มเกรดเร็วขึ้นพลังโจมตีมากขึ้นกันด้วยแล้วก็บางวันก็จะเป็น buff ที่จะเป็นการเพิ่มความแรงของการ throw ก็คือการโยนพวก object ต่างๆนะครับว่าจะเป็นทั้งตัวคริสตัลเอยหรือไม่ก็จะเป็นอุกกาบาตที่ตลอดทั้ง quest เนี่ยมันก็ตกลงมาให้เราสามารถทำการปาใส่ monster กันได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่าง buff ใหม่ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาใน patch นี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญสำคัญที่สุดในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือ เขาเพิ่มระบบใหม่เข้ามานั่นก็คือเป็นการ matching กับทุกยานนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชันทดลองกันอยู่นะ ซึ่งตอนนี้จะมีแค่ quest นี้ quest เดียวที่จะมีระบบนี้นะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำการกด quest matching กันไปปุ๊บ มันจะ matching เฉพาะใน ship ในยานของเราเท่านั้น แต่ว่าระบบอันนี้เนี่ย มันจะสามารถทำการ matching ครอบคลุมทุกยานกันได้เลย เซิร์ฟก็ว่าก็คือจะเป็นยานหนึ่งถึงสี่เซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะเป็นยานหนึ่งถึงสิบ กันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากใครที่ไม่ต้องการจะ matching แบบไปเจอคนยานอื่นเนี่ย ก็สามารถทำการติ๊กออกแบบนี้กันได้นะครับ ก็แค่มาที่ด้านล่างขวาตั้งค่าหัวข้อ matching แล้วก็ทำการติ๊กอันสุดท้ายเนี่ยออกไปแบบนี้ มันก็จะเป็นการที่เราจะทำการ matching เฉพาะในยานของเราประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้แบบติ๊กแบบกดให้ดูก่อนนะ
いつでも来てくださいね。
ก็คือแบบว่ามีการแบบกำลังจะ matching กันอยู่นะ ซึ่งอันนี้ก็จะแบบ matching เฉพาะในยานของเราเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราทำการติ๊กถูกเมื่อกี้นี้อาจจะทำการยกเลิกก่อน ยกเลิกแล้วก็กลับมาคุยใหม่นะครับอ่ะเลือกตัว quest แล้วก็ทำการ matching ที่ติ๊กที่ตรงส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นการบอกว่าเออเนี่ยมันจะเป็นการ matching ที่มันจะครอบคลุมกับทุกยานนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรากดไปปุ๊บ
いつでも来てくださいね。
ก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวอักษรสีเหลืองที่เขียนว่า all ship เนี่ยเพิ่มเติมกันเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือตอนเนี้ยมันกำลังจะ matching กับทุกคนที่เล่นอยู่ในเกมเลย ก็คือมันจะครอบคลุมกับทุกยานแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อทำการ matching เสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถเข้ามาในตัว quest กันได้ ซึ่งตอนที่อยู่ในโหมดที่แบบเป็นการ matching กับทุกยานแบบนี้นะครับ ระบบบางอย่างจะใช้งานไม่ได้นะ อย่างเช่น อาจจะเป็นระบบตัว shop ที่เปิดไม่ได้ World Map เปิดก็ไม่ได้ ระบบอ่าเรื่องของตัวเพื่อนใช่ไหมอ่า communication เพื่อน หรือว่าทีมเนี่ยจะไม่สามารถทำการเปิดกันได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำการ matching มาเนี่ยก็ขอให้เตรียมตัวแบบเพื่อมาได้จริงๆ ไม่ต้องมานั่งเช็คอะไรอย่างอื่นกันนะครับอ่าแล้วก็แถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะคนอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาเป็นคนที่มาจากยานไหนก็สามารถทำการไปตั้งค่า character บนหัวตัวละครได้นะครับว่าให้แสดงเป็น ship เป็นเรือนะครับ อาจจะเห็นว่าข้างหน้านี้เนี่ยก็จะมีคนมาจากยานหนึ่งบ้าง ยานสามยานสิบยานเก้าเอาเอา quest ไปแล้ว <laughs> มัวมัวแต่ดูนะครับอ่ะแต่สำหรับการกดมาตรงนี้นะครับ ผมเคยสอนไปแล้วในตัวคลิป คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากรู้ว่าตั้งค่าการแสดงตัวละครแบบเนี้ยแบบแสดงแบบเป็น เอช พี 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 มีการแสดงยานของผู้เล่นเนี่ยก็สามารถมาทำการตั้งค่ากันได้ แล้วก็มันถือว่าเป็นของดีเหมือนกันนะ เพราะว่าการแสดงเรื่องของตัว ship ตัวยานเนี่ยมันไม่ได้ใช้เลย แต่ตอนนี้เราจะสามารถใช้งานกันได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วนะครับ จะรู้กันว่าผู้เล่นที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เป็นผู้เล่นที่มาจากยานไหนนะครับอ่ะสำหรับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นการเล่น quest แบบตามปกติกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเน้นไปที่การกด พี เอ ก็คือจะเน้นที่เบอร์อาจะเน้นที่แบบ buff หมายเลขหนึ่ง buff หมาย buff ดาว แล้วก็จะมีสองอ่าแบบเป็นหลักประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้จะขอเล่นไปตามปกติก่อน Trial Clear โอ้ ได้อาวุธ สิบ ดาวมากันด้วยนะครับและทรายมีการบอกอยู่ว่าผมได้รับไอเทมอะไรแบบคร่าวๆแล้วเนอะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าจบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีคนเริ่มทยอยออกจาก quest กันไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามารถกดออก quest ตอนนี้ได้แบบตามปกติกันเลย ก็จะสามารถกลับไปที่ยานของเรากันได้ประมาณนี้นะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ตัวอาวุธ สิบ ดาวมากันด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้อะไรนะ ไม่ได้ตัวอาวุธ สิบ ดาวเนี่ย ก็คือสามารถรวบรวมโกลเมคานิสองชิ้นนี้ ไปทำการแลกไปทำการหากันได้ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ได้มาเนี่ยแล้วแบบว่าแบบอ่าไม่ได้ใช้งานก็สามารถนำไปย่อยให้กลายเป็นตัวโกลเมคานิสสองได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่าตรงนี้ก็ทำการเก็บของที่เราต้องการมามีโกลเมนขั้นที่สองโกลเมนขั้นแรกก็ยังมี drop อยู่ตามปกตินะครับ มีตัวหลอด แอล ซี เอยมี Arm Refiner ตัวหลอดต่างๆนานาก็สามารถเก็บกลับไปแบบนี้ได้เลยนะครับเป็นไรไหมเอ่ยอ่าดาบทองสักอันหนึงก็แล้วกันอ่าทำการกดขายที่เหลือทิ้งไปแล้วเราก็ทำการยกเลิก quest เท่านี้เราก็สามารถกลับมาที่ยานของเราได้แบบตามปกติกันแล้วนะครับ แล้วเมื่อกลับมาก็สามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราใช้งานไม่ได้ตอนที่เล่นกันอยู่เนี่ย ก็จะกลับมาใช้งานแบบตามปกติกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว shop เอ่ยเรื่องของการอา list เพื่อนอ่าเรื่องของทีมก็กลับมาเปิดได้แบบตามปกติกันประมาณนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของการ matching ที่เราสามารถไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นที่อาอยู่ในทุกๆยานก็คือแบบทั้งเกมนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบที่จะมีเฉพาะในตัว quest เท่านั้น แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าระบบนี้มันเริ่มเสถียรแล้ว มันก็จะมีกับ quest อื่นๆตามมาด้วยในอนาคตด้วยเช่นกันประมาณนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นตัวระบบ matching แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวขอพูดถึงตัว Trial ตัวใหม่ที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามาในตัวหอคอยนะครับยังจำตอนที่เจอกับตัวบอสกิกันติกได้ไหมเอ่ย ก็คือตอนที่แบบว่าเราผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมีการเจอกับ Trial ที่เจอกับตัวบอสกิกันติก แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีบอสตัวใหม่เพิ่มเติมกันเข้ามาด้วยนะครับ กับตัวบอสกิลูวาสำหรับตัวบอสกิลูวานะครับ มันจะเป็นบอสที่มันจะอยู่ในตำแหน่งของตัว Trial ที่เจอกับตัวกิกันติก ซึ่งอันนี้ในแต่ละวันจะเจอไม่เหมือนกันนะครับบางวันเนี่ยก็อาจจะเจอแบบเป็นตัวกิกันติกตามปกติ แต่บางวันก็จะเจอกับเป็นตัวบอสกิลูวาซึ่งตัวบอสกิลูวานะครับ เมื่อเปิด Trial มาแล้วเนี่ย มันจะเป็นบอสที่จะพยายามมุ่งไปหาคนคนหนึ่งแล้วก็จะไปทำการจับแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับซึ่ง damage ที่โดนเนี่ยจัดว่าค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็การวิธีการชนะเจ้าตัวบอสตัวนี้นะครับไม่ใช่การโจมตีของเรานะ เพราะว่าการโจมตีทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เข้าสู่ตัวบอสเลยนะครับ คือบอสจะ immune ทุกการโจมตีเลย วิธีการชนะมันเนี่ยก็คือจะเป็นต้องไปทำลายกิลูว่า core ที่จะกระจายอยู่ตาม map ของตัว quest นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราทำลายได้ครบทุกจุดแล้วเนี่ยมันจะมีการ spawn ตัว item ที่เราสามารถใช้ในการโยนปาใส่ตัวบอสที่อยู่ตรงกลางฉากนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าทำลายครบทุกจุดปุ๊บไปที่ตรงกลาง แล้วเราก็หยิบตัววัตถุอันเนี้ยทำการปาใส่บอสนัดหนึ่งเนี่ย เก้าหมื่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า damage กันเลยนะครับทำการปาไปเรื่อยๆเนี่ยบอสก็จะสิ้นฤทธิ์แล้วก็ตายไปในที่สุดนั่นเองนะครับมันจะเป็น trial ตัวใหม่ที่แบบมันจะอยู่ขั้นกลางของตัว quest ที่เจอกับตัวกิกันติกซึ่งบางวันก็อาจเจอแบบกิกันติกบ้างเจอกับตัวกิลูว่าบ้างถ้าเจอกิลูว่าเนี่ยก็แค่ทำลาย core ทุกจุดให้หมดให้ได้แล้วก็นำตัววัตถุเนี่ยทำการปาใส่ตัวบอสรัวๆก็สามารถชนะกันได้ไม่ยากกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นสีสันอันใหม่ที่เพิ่มให้กับตัว quest หอคอย Leciel ในตอนนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของการอัปเดตหอคอยลอยฟ้า Leciel Exploration นั่นเองนะครับ ก็เป็นการอัปเดตที่มีการเพิ่มทั้ง Limit Level ของ monster เพิ่มเงื่อนไขในการเข้าเพิ่มเติม มีการเจอกับตัว trial ตัวใหม่ มี buff อันใหม่เข้ามา แล้วก็ไฮไลท์ก็คือจะเป็นการที่เราสามารถ matching ไปเจอกับเพื่อนๆที่อยู่ที่ยานอื่นกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเวอร์ชันทดลองอยู่นะ แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวก็จะมีการเพิ่มให้กับ quest อื่นๆกันด้วย จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน